สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆยามเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ มาออกหมายนะครับ <laughs> วันหยุดยาวสงกรานต์ วันสุดท้ายวันที่ 15วันนี้จะมาตกชะโดนะครับ จะมาดูปลาจิบไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม อากาศนิ่งมาก แต่เท่าที่ดูแล้วยังไม่เห็นขึ้น ไม่รู้จะมีตัวไหมแต่หมายสวยนะ ตามรอย ตะเข็บของบัว น่ามีตัวมากเลย สำหรับอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว ไดว่า สติส SVTW นะครับ กับบาซอน 10-20 โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับผม
แม่น มีเต็มมี บ้าเลยบ่มี
เฮ้ย โอ้ โมหัว โอ้ ไม่ตื่น